วันนี้ พ่อนจะถามงวดนี้ได้มีโตมีหยังอยู่วะมีตัวดีตัวเด็ดอยู่วะ
ติ
อืม
จะบ่ยากดอกสำหรับตัวเขาบอกง่ายก็อย่างผู้อื่นเขาบ่บอกเด้
<laughs> งวดที่แล้วก็ซ้ำเข่าเหรอเพราะว่ามันก็เข่า
โอ้
ให้62มันก็ออก 92
ยเขาถือเบิดประเทศ
อืม
เขาถือเบิดประเทศบอกว่า06พุ่นนี่ จ้า
บ่ปูอืม
แม่นห่วย
ที่พ่อนคือบอกตั้งแต่62มาเนาะ60คือบ่บอกเนาะ
เอาบอกจังบอกแต่ไงแม่ไปซื้อสลากก็แต่มา ก่อนบอกโตสิมาข้างหลังเพิ่นให้เฮาเข้าซ่านเบิ่งไว้จ้า
อืม โอ้ค่ะ
เขาใหญ่นี่ไปซื้อ60ล้าน10ใบอยู่เห็นไหม
โอ้ค่ะค่ะอืม
จักเพิ่นสิถือบ่ถือแล้วเฮ็ดหน้ากูอยู่เฮ็ด
ว่า <laughs> คันถืองวดนี้ก็สิพอได้มีค่าน้ำมันไปหานะปู
ปฏิลาสิเป็นหยังกะมากะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรกไม่ตัวจ้า
โอ้มันก็สิมีเงินเปลี่ยนบ่น้อล้ออะเนาะ
อันล้อนั้นบ่ยากเลยแต่ว่าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนใจที่
ยางแห้งแตกอยู่ <laughs>
ก็มาบ่ถึงซอยถึงหยังถึงหยังว่าจักหน้าแรงเป็นยักษ์เป็นผีตัวใหม่อีกซะเนาะสนุก
เออสิอย่าหันได้ศูนย์นะติฟู เออ
โอ้ยกับ
เออ
คำบอกนี่บ่ได้กิโลเสียได้
ค่ะอันว่าจังไดก็หันได้ลืมตัวเลขแนวทางในนี่ฟู ได้ตัวใดแคบคัดแข็งๆให้ FC เนี่ย
25984
25984บ่ค่ะปู
จ้าหาตัวหาปีตัวที่หกเท้า
25984 25984มีหาตรง
2958 4เอา
โอ
259
หาโตนึงบ่
้ยอันนี้ก็เลยเนาะว่าฟังอีหยังเนาะ
เอาว่าไว้
อ้อ
เหรอคะ
เอาจับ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 
โอ้ยปวดหัวแกนอน โอ้ยบอกแม่หมุนหัวในอ้อ
เอากับบ้านไม่หาโตเนาะเว้าไม่ทำแหม่
โอ้ย ปันนี้เป็นนักข่าวนักสืบตายว่าฟังใจ2
2
5
5
9
9
8 4
8 4
นั่นล่ะจะบอกไปลำบลำมาลอยบันที่4 8 4นัก 8 4จากมันอยากถามมันสิขึ้นกับเซฟเซฟมันกับ8
อืม
5ซะเด้อ
จ้ะ259ก็84คันขึ้นก็85เนาะปู่
แม่นางซื้อให้มันได้บ้านได้ล่ะไปหาอีกหกอีกตัวนึงก็เอาตัวใส่เด้อเป็น4ทั้งหน้าเอาเป็น6ตัวเด้อล่ะ
สาธุ 4259จั่งซี้บ่ปู่
หาบอกมาสั่นจะเขียนไว้โซ่ให้เขาเจ้าเบิ่งบางทางลูกออกเบิดทุกตัวเลยน้อยกูนั่งสมาธิ6ตัวน้อย
โอ้สาธุค่ะปู่
เพิ่นบอกกับก่อนมันเลขเก็บตัวเนาะ
อืม
ค่ะ
ถือเบิดทั้ง6ตัวเลยอะ
ป๊าดปู่ก็
อื ม
บ่ได้ยินเสียง
บ่บอกโทรมาบอกลูกบอกหลานแน่เนาะ
อืม
บ่ได้ยินเสียงแม่กินเพิ่นอยากกินข้าวแล้วกินข้าวบ่ได้มา8มื้อแล้วจ้ะ
โอ้โห
วันนี้สิเติมอีกจัก10มื้อพุ่นล่ะค่อยสิอยากซ่อมเบิ่ง
บ้านกินข้าวเช้าได้จ้ะนี่
<laughs> สาธุปู่สาธุจังใดก็ คือเก่าเด้อปู่เด้อลูกหลานก็ได้ขอเพิ่งพาบารมีคือเก่านั่นล่ะ
เออคนอีหยังเนาะก็คือเก่าว่านั่นล่ะบ่ได้ไปถือสาถือโกรธถือเพราะว่ามันผ่านไปเบิดแล้วแม่จ้ะ เฮามันผ่านไปแล้วโตสิว่าจังได๋มาขึ้นลงๆแล้วจ้ะ
อันนั้นตัวได้ก็จะปู่ขอไม่แน่
นะก็84ถ้าไปขึ้น85
ค่ะ
อืม
สามตัว259บ่จ้ะปู่
เลขอะไร
สามตัว259แม่นบ่
บ่แล้วเลข6 5ตัวบ่ได้เลขละ6เลขหลักหมื่นบ่ได้เขาเจ้าให้5 ตัวบ่ได้น้อยมึงไปหาใส่เอา
โอ้ 25984โลดเราไปตัดเอาตีปู่ค่ะ
บ่ได้ประตัดแล้วมึง
ไปให้ไปหาโตตื้มเอาเป็นหกโต
บอก
เอาซี่ใส่ปู่
โอ้
อืม
เอาสี่ใส่ข้างหน้า425984ได้แม่นบ่ค่ะปู่
มึงสิคิดจังได๋ก็สร้างสองคนแม่ลูกมึง4บวก4ก็เป็น8กับ8ลงใส่ก็สิเป็นหยัง
โอ
อืม้อ่ะ
ค่ะปู่
หลัก 6เอาหลักที่6มันเห็นไหม
จ้าปู่
ออก6ตัวบ่ได้นางเด้
ค่ะ
อืม
นางบอกอยู่หนึ่งวันน่ะก็เหมือนกันเด้
ค่ะ
อันว่าซั่นศูนย์ งวดว่ามันออกมันก็เจ้าก็เว้าอยู่นี่ว่ามีนี่เด้ที่มันสลานี่เด้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยมันเอาอีหลีตัวถ้าว่ามันจะแม่น2ตัวเด้อ
อืมอยากแม่นสองตัวมันบ่ปู่
อืม
แม่นแม่น3ตัวบ่ให้ปานใดเด้อ
เออสามตัวบ่ปานใด
จะแม่น2 ตัวจะไปมันจะโคมหน้าโคมหลังแหม
โอ้เป็นตาตูนเนาะสามใส่เลยเลยมันบ่ปู่
ตัวนี้จะเพิ่มมาปล่อยออกไปซะก่อนตัวเฮา
มันบ่
ว่ากินข้าวกินน้ำมาได้7มื้อแล้วตั้งแต่
สาธุสาธุสาธุค่ะปู่ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ถามมาเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ที่มาใหม่เนาะค่ะที่ยังบ่รู้พุทธคุณเนาะค่ะได้ถามทางแอดมาว่าคือมาคักมาแหน่แท้พี่น้องค่ะสำหรับสีเผิ่งปู่บุญมีฤาษีโรคเนาะค่ะอันนี้มันอยู่น้ำคาถาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะบางเทื่อบางที่เนาะค่ะก็มีหลายอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับสีเผิ่งเนาะค่ะบ่ว่าสิค่ายดังๆต่างๆก็อย่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ10บ้านซาห้าบ้านลือเนาะค่ะก็ว่าแม่นของปู่บุญมีฤาษีโรคนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ คักหลายพี่น้องคักหลายจนได้ยู่เอิกไหวพุ่นล่ะค่ะพี่น้องก่อนเฮาสิใส่เนี่ยแอดขอเตือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าให้เกิดปัญหาขึ้นคือคุณพ่อเด้อค่ะหรือว่าคุณพี่ท่านหนึ่งเนาะค่ะ เอาไปใส่แล้วมันได้ผลเกินคาดค่ะพี่น้องได้มาขอคาถาหยุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปเอาไปใส่อธิษฐานจิตใส่หั่นน่ะ คาถาหยุดมีบ่แอดว่าซั่นน่ะอันนั้นแอดก็ได้ส่งให้ส่วนตัวแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่อันนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่ ได้ขอคาถาหยุดมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็ตอบไปส่วนตัวแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ มันอยู่นำคาถาเด้อค่ะพี่น้องสำหรับสีผึ้งเรียกทรัพย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะสาริกาเรียกทรัพย์มหาเสน่ห์พุทธคุณต่างๆนานาใส่แล้วสำลิดผลก็มันของปู่บุญมีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะต้องพิสูจน์ว่าแท้หรือบ่แท้เนี่ยลองไปใส่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้อย่าไปเชื่อผู้ใดง่ายๆค่ะพี่น้องต้องลองใส่เบิ่งเฮาค่อยสิรู้ว่าของแท้หรือของปลอมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับผู้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะอันในด้านขุนแผนอุ้มไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ของแท้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะสิมีลายเส้นของปู่บุญมีอยู่ข้างหลังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะมีลายเซ็นเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คุณยายท่านหนึ่งโทรมาทั้งห้องทั้งไห้เนาะค่ะรถพลิก3ตลบ4ตลบคนบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ดีใจนำคุณยายเพิ่นนำคือกันเนาะค่ะโทรมาจากห้องฮักไห้เพราะว่าดีใจแฮงว่าเจ้าของบ่รอดตายมาได้จังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนนอเงินนอทองค่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นแร่ ธาตุกายสิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะทางในก็สิ มีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเทวดาคุ้มครองในโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิรวมทั้งนิลทั้งแร่ทั้งหยังต่างๆนานาแร่ธาตุเหล็กไหลก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้พิสูจน์ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าทดลองได้ด้วยตัวเองเนาะค่ะหรือว่าเอาไปพิสูจน์ได้เลยนะคะของแท้แน่นอนอันนี้นอเงินนอทองนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเทวดารักษาในโตเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ส่วนผู้ที่ถามมาเนาะค่ะตะกรุดบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะตะกรุดโทนเนาะค่ะของปู่บุญมีฤาษีโรคนี่เป็นจังไดแน่แอดเพิ่นก็ถามมาอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆนานาเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่สำคัญปวดหัวโตฮ้อนจังใดก็ อธิษฐานจิตหาปู่บุญมีฤาษีโลกเศร้าเป็นปิดทิ่มค่ะพี่น้องค่ะสงสัยบ่ต้องไปโรงพยาบาลยากเลยค่ะพี่น้องค่ะเว้าเพื่อผู้ที่สิด่ามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ที่ด่ามาหรือว่าคนที่ พาดพิงถึงบุคคลอื่นเสียหายๆเนี่ยคนที่คอมเมนต์มานั่นก็บ่ได้แตกต่างอิหยังกับคอมเมนต์ดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนดีแล้วย่อมไม่พาดพิงถึงบุคคลอื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้ถือซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะถ้าคนดีเขาสิบ่ว่าให้ผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องดีแล้วดีเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าซุ่มยังมาคอมเมนต์ว่าผู้นั้นว่าผู้นี้แสดงว่าโตเพิ่นก็บ่ได้คักพอปานใดดอกค่ะพี่น้องสังเกตจากคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องเด้อไผสิดีสิชั่วให้พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ของปู่บุญมีนี่ดีอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะส่วนตัวเลขแนวทางเนาะค่ะงวดนี้มั่นใจให้ฮอด6โตรางวัลที่1ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะส่วนมากเขาให้แต่2โต3โตอันนี้ของแท้ปู่บุญมีฤาษีโรคเนาะค่ะให้มานี่425 9นะคะพี่น้องค่ะ 4259 984ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ไปเน้นย้ำที่เลขล่างนี่พลาดยากค่ะงวดที่แล้วแล้วก็ให้62แต่มันเป็น92เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป๊ะคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขตัวเดียวแข็งๆเนาะให้มางวดนี้ก็ให้มา84ยังเป็นไปได้ถ้าบ่เกิน85ค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นมักน้ำเพิ่นชอบน้ำเพิ่นก็จัด คัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางนี่มันเป็น แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะการลงทุนมีความเสี่ยง 100% แน่นอนอยู่แล้วเนาะค่ะผู้ใดก็ฮู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง 100% แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะมักก็ค่อยอัดขัดก็ผ่านถ้าอยากเป็นเศรษฐีก็อัดไปเลยค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะพี่น้องค่ะ